เจอสงสารอ่ะ
ตรงตรงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ใช่ไหม
มามา เอ๊ะมาดิ
มานี่ เอ็งลงทางมาตรง เจอแล้ว
เร็ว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  จำเสียงมันได้เลยแบบเสียงมันเลย
โอ้พี่ไอ้นี่
ตรงตรงมา
ตรงมา
แสดง
เร็วเร็วเร็ว
แสดงว่ามันเดินเข้ามามันออกไปไม่ได้วะ
ตรง
เออมันหาทางออกไม่เจอนะพี่เนาะ
มามาเร็ว
มันมันวิ่งอ่ะอดข้าวทั้งวันมั้งนะ ตรง
อ๋อเปิดได้ไหม
หมูเปิดให้บ้านอื่น
บอกมาลองมา
เดี๋ยวล็อก
ตรงกุ๊ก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 มาเร็วเร็ว
ถามถามสัก
ตรงตรงตรง
มันอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ตรงนี้
อืม
นี่กำมือเดี๋ยวมันเดินมา
โตมาแสดงว่ามันเข้ามันมันเข้าไปมันหาทางออกไม่เจอนะพี่เนาะ
ตรงตรงตรง
อดข้าวทั้งวันมั้งนี่ผมว่านี่
มันไม่อดข้าวแล้วมาหากินอะไรในหญ้าอะไรในนี่เนี่ย
บอก
กุ๊ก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 ตรงมาเร็ว เร็ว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 
<laughs> จำเสียงได้เลย
เอ อมาที่ไอ้ต้องเลย ตรงตรงตรงมามามา เร็ว
เดินหามันจน
โตมา
มาเร็ว เร็ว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 
หรือ
เย้ลีลาดิ
ไอ้โตหาทางออกไม่เจอ
มามามา ตรงตรงกุ๊ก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 
เล่นตัวอยู่วะ
มานี่มานี่ มันออกไม่ได้
โตมา
ตรงตรง
พี่
มาเร็ว มาอย่าง
ไม่รู้ ไหนมัน
ตรงมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตรงตรงตรง
อยากกระเทยชัดเจนมากกระเทย
ตรงมาเร็ว
ออกมาเร็ว
มา มา ออกมา เร็วเร็ว ออกมาเลย
มันน่าจะวีนใช่ไหมเนาะเรียกว่าอะไรวะ
นะ ออกมาเร็ว
มันเข้าไปแล้วมันมึนอ่ะ
มาเร็ว จริงไหม มันหิวเนาะ
อืมมันเข้าไปแล้วมันมึนอ่ะ
ตรง
มันหาทางออกไม่เจอเนาะ
มาเร็ว
บอกพี่ชูกลับบ้านวันหนึ่งไกลหาย
ไม่มันมันวันนี้มัน
ระวังบาดนะพี่ระวังไอ้โต้งใช่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่
บอก
แล้ว
ว่า ตอนแรกทำใจแล้วเนาะ ว่าไม่เจอแล้ว
หายเลย
เจนชูได้ยินเสียงมันขันวะจำได้เลย
คือไง ดอกนี่เอง
มันหาทางออกไม่เจอมันวิ่ง
เวียร์เงี้ยวเอ๊ะเอ๊ะจำเลยเยอะเลย
เออ
บาดเตี้ยเลย มันเข้าไป ตอนเราไปมองดูไม่เห็นเนาะ
อืมมันน่าจะอยู่แต่ทำในซอกตามอะไรแหละ
อ้าวกินข้าวเออ
วัวหิวจะนับนั่นนี่เนาะ
โอ้
หิวนั่นนี่ดูอ่ะ ดูมันหิว
ไปทางหายทาง
รอเลยชแนล
อู้ดูมันหิวอ่ะ
เดี๋ยว
มันจะอดทั้งวันนะพี่เนาะ
โอ้เอกดำกรีนหมดแล้ว
เอกดำครีม
โอ้เหรอ
เอกดำโด
อะโต
มันมันใส่มันใส่แม็กนี่เหมือนรถมันสูงเลยเนาะ
ถ้าถ้าไก่ตัวนั้นไม่ขันอ่ะมันไม่ร้องหรอก
มันคันต่อปะเนาะ อื่นกินเหล้าแบบบายใจคืนนี้
เออป่านมันดีนะ ที่ได้
เงี้ยวอ่ะ
ไก่
ปกติมันหายนี่หายเจอเลยใช่ไหม
ช่วงถ้ามันหิวจริงๆมันจะออกมา
อ๋อ แต่นี่มันเหมือนมันวนอยู่แต่นั้นนะพี่เนาะมันงงอ่ะ
เดิน มันหาคนไม่เจอ
อืม
ไหว ไหนแล้วกูจะบินข้ามมาไงได้ โอ้
มันมันมองไม่เห็นช่องใต้ประตูเหมือนเราแล้วเนาะแต่มันเดินเข้าไปอ่ะ
รถจมโอ้ได้คลิปเด็ดพอดีเลย ไปซื้อบุหรี่แต่ได้คลิปเด็ด
อยู่ตรงไหน น่าจะร้อยเนี่ย
อืมพี่พี่มันหิวเดี๋ยว
ทำไมนั่นน่ะ
โอ้พี่เจอละฮะเออรีสอร์ทใหญ่ เอามินิน้อยวิ่งเอายกหน้าโอ้ อย่างนั้นเลย
รถอะไรติด ยินนะครับ โต้ง
ต่อเลย
โอ้วันนี้มัน แบกหินทั้งวันเลย ถลงหมดเลย เออเลี้ยวเข้ามาตรงจะแฉะเนี่ยจะทำคลิปรถติดปูนเหรอ
เฮ้ย อย่า
กำหนดมาเยอะ
เนี่ยหนูก็ไม่เรียว
รู้จักมีจัด ไม่ต้องมาเออ
ตรงนั้นแหละ เอออันยั่วเนอะอันยั่วเนอะอันหิวเนอะ พี่ดึงนี่ถอยหลังมาพี่ พี่ดึงถอยหลังมา
เบียร์มาตึงเลยโอ้โหแจ๋ว
ไอ้นนท์ทำอะไร
เจ้ายางมันจะระเบิดนั่นน่ะมันซิปนี่ไอ้หรอดันขึ้นมา มันโดนโดนเหลี่ยมปูนมันระเบิดเลยด้วย
กระทะกระทะ
อาหินอยู่ไหน
นี่ตรงไหน
มันวิ่งมา
ไหนไหน
อยู่
มันคันมันหาทางออกไม่เจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยลานกว้างเนี่ย
หันมาจำเสียงมันได้
เออ
เข้าไปเอา
ไม่
ไอ้มันมา
เรียกมัน
มันได้
เฮ้ยมันได้ได้ยินเสียงพี่มันก็มาแล้วปรึกแมนสงัดจรีบอันท่า
จำเสียงจำเสียงเฮ้ย เสียงไอ้โต้งเลยแล้วไอ้นั่นร้องอันนี้ร้องไอ้อยู่นี่
บอสตอนตอนแรกอันนั้นมันล้อไอตัวเมื่อกี้อ่ะมันลองบอล
พอดีเลย โอ้อยู่พุ่นบ้านพุ่น
ไอเจไม่ได้ มึงไม่ต้องมาขอหรอกไม่ต้องมาจ้องมาขอหรอก
เอ้ย เสียงแรกอ่ะเสียงมันเลย
ไอ้จะเป็น
อ๋อ
เออตอนที่มันร้องครั้งแรกอ่ะ
มันขันเย็นแล้วเนาะ
หลังร้องเอ๊ะเอ๊ะ
กระเดากระเดากระเดา
ไอ้โต้งแล้วไอ้เสียงนั้นมัน
โอ้วันนี้แหละครับ
ไก่นั้นมันขานมา
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ขานอีกเออ
ไอ้ปัง ปังปัง
เรียบร้อยครับเจอแล้วไอ้โต้งครับ
ปังปัง ปัง ตีตุ๊กแต๊บ ตีตุ๊กแต๊บ
สวัสดี
คือปฏิกิริยาจารย์ชูแบบคนละเรื่องกับเมื่อเช้าเลยครับ <laughs> ยิ้มได้อะไรเงี้ยนี่ต้องลูกรัก
การชูกลับบ้านมันเดียวโต้งหายไปเกือบวันละ
แต่ปะ
ดูไอ้ตรง
ข้ามมาอยู่
ไง
ข้ามมาอยู่
คืออยู่ตรงนั้นเลยครับ ครับนะตรงนั้นเลยครับนะตรงนั้นแหละ นะ
อ๋อใช่ไหมเออโอเคโอเค
<laughs> อีกด้านสปายลอนตีกระรุดอ้อมเตี้ยนะ
ไปส่งมันเด้อ
ฮะ
อืมไม่เมาหรอกแค่สปายนี่พี่
ไปส่งมันเด้อ
เนาะ
เอาขนาดวันนั้นโอ้ยชิยังเมาเนาะ เอา
ว้าให้อย่างเยอะเมื่อกี้
เป้งเป้งเป้งขนุย เป็น
ดูหล่อเลยเนาะใส่กันชนนี่เนาะ
อืม
ดูหล่อขึ้นเลยเหรอ
สงสัยพี่จะเอาฝากล้องมาใส่ก้อนนี่มันถึงหล่อพอดี
ฮะ
ถึงจะได้ขาย แค่นี้ก็หล่อได้ก็ เอาจริงนะพี่ทีเดียวนะ
ตรงนะ
มีโกงงาน
มีโอกาสไปครั้งเดียวนะพี่
เดินหน้าป่ะ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว
ยูทูบมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมยังพี่
ใช่ไหม
เหมือนเดิมยัง
ยัง
ผมถามพี่นะ <laughs> พี่แค่มาละ
เอาพี่แต้มบอกว่า YouTube กลับมาเป็น
วันนี้เหนื่อยทั้งวันเหมือนพี่เราจะหลุด <laughs> เนาะ โอ้ข้างล่างเป็นโซ่ครับอุ้มโคตรเท่อะเอ้ยเพิ่งเห็นเลย อุ้มข้างล่างมันเป็นโซ่อะ อุ้มเพลากลางครับ โอเคครับน้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็เพิ่งเทปูนเสร็จครับนี่ก็เลิกงานแล้วโอเคครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ